คำศัพท์และการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง ไอศกรีม ไอศกรีม คือของกินชนิดหนึ่งทำด้วยน้ำหวาน กะทิ หรือนม ทำให้ข้นด้วยความเย็น โอฬาร โอฬาร ลอจุฬาออกเสียงเป็นลอลิง โอฬาร แปลว่าใหญ่โต ยิ่งใหญ่ โอสถ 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 คือยารักษาโรค เครื่องยา โอวาท โอวาท โอวาทคือคำแนะนำ คำตักเตือน คำกล่าวสอน โอรส โอรส หมายถึงลูกชาย ใช้แก่เจ้านาย โอภาส โอภาส คือแสงสว่าง ความสุขใส โอภาปราศรัย โอภาปราศรัย หมายถึงทักทายด้วยความสนิทสนม โอภา โอภา โอภาหมายถึงทักทายด้วยวาจาสุภาพ โอดครวญ โอดครวญ หมายถึง ร่ำไห้ คร่ำครวญ โองการ โองการ โองการคือคำศักดิ์สิทธิ์ โอกาส โอกาส โอกาสคือเวลาที่เหมาะสม จังหวะ แอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตส หมายถึงหญิงที่เป็นพนักงานรับรองบนเครื่องบิน แอสไพริน แอสไพริน คือสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่ง เป็นยาลดไข้และระงับปวด แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ คือสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่ง เป็นของเหลว กลิ่นฉุน ระเหยง่าย แอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์ คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับวัดค่าของกระแสไฟฟ้าเป็นแอมแปร์ ขอบคุณที่ติดตามครับ